มีใครที่ใช้มือถือ Android หรือว่าระบบปฏิบัติการ Android แล้วอยากเล่น Minecraft ภาพสวยแบบนี้บ้างครับ แล้วก็แร่ก็ยังสามารถเรืองแสงแบบนี้ได้ด้วยครับ โคตรสวยเลย และ shader ที่ว่าก็คือ shader ที่มีชื่อว่า NEWBxSHADOW นั่นเองครับ โอเคครับ เราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับ ก็อยู่กันกับ shader NEWBxSHADOW ของคุณ Bax อีกแล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ บางคนบอกผมว่า เฮ้ย พี่แอป MCDL ก็มีนะ ทำไมไม่ใช้แอปนะฮะ นี่นะครับ คนที่เขาทำ shader หรือทำ add-on อะไรพวกนี้นะฮะ เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยนะฮะว่าถ้าอยาก support โปรเจกต์เนี่ยครับ ดาวน์โหลดจากในเว็บนะครับ ไม่ใช่โหลดจากในแอปนะฮะ มันจะเป็นการ support ของเขานะฮะ เพราะว่าเรากดลิงก์โฆษณาของเขา เขาก็ได้ตังค์นะมั้ง ประมาณนั้นนะครับ โอเคฮะ NEWBxSHADOW นะครับ เขา support Minecraft 1.21.30 แล้วก็ 1.21.20 แล้วก็ 1.21 นั่นเองนะฮะ โอเค เราก็จะมาดาวน์โหลดกันนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ List Interesting Article นะฮะ กดปุ๊บ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ รอสักครู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็กดปิดไปก็เขาก็ได้เลยนะ ถ้าบางคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ให้กดตรง Read Interesting Article เรื่อยๆนะครับ กดแล้วก็ปิด กดแล้วก็ปิดนะครับ โอเค เราคอนเทนต์กันเลย โอเคครับ โหลด มันจะโหลดนานนิดนึงนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ดาวน์โหลด shader ไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลด Minecraft Patch กันดีกว่านะครับ โอเคฮะ Minecraft Patch นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะฮะ บางคนผมเห็นแจก Minecraft Patch 1.21.30 แล้วนะครับ ก็สามารถไปหาโหลดกันได้นะครับ เพราะว่า NEWBxSHADOW นะครับ เขาก็ support Minecraft 1.21.30 นะ นี่เลยนะครับ แต่ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชันเก่าไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันดาวน์โหลดง่ายกว่า โอเคฮะ เราก็เข้ามาที่ Minecraft Patch เว็บของเขานะครับ ของ GitHub นะ แล้วก็ผมจะโหลดเป็น Minecraft เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ คือ 1.21.1 นะฮะ กดดาวน์โหลดไปนะครับ เดี๋ยวรอดาวน์โหลดเสร็จแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลง shader ก่อนเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ผมลบออกก่อนนะ โอเคครับ shader ที่เรามีคืออันนี้นะฮะ เขายังเป็น .zip อยู่นะครับ เราให้กดค้างตรงนี้ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับ จากนั้นเราก็เอา .zip ออก เปลี่ยนเป็น .mcpack แบบนี้นะครับ กดตกลง เสร็จแล้วก็กดคลิกครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือก Minecraft Patch แล้วก็กดเสมอหรือว่าเพียงครั้งเดียวก็ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ Open Main Menu นะครับ เข้า Setting แล้วก็ไปที่ Global Resource แล้วก็ไป Active เขาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ โอเคครับ เราก็สร้างโลกเลยนะครับ Create New World แล้วก็สร้างเลย สร้างได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นอันนี้แล้วกัน โอเคครับ พอเราเข้ามาในเกมนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยๆเลยนะครับ น้ำก็แบบใสๆอย่างนี้เลย <laughs> เหมือนแร่จะเรืองแสงด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าแร่เรืองแสงจริงหรือเปล่า อ่ะ โอเคนะครับ แร่เรืองแสงนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ shader ที่ชื่อว่า NEWBxSHADOW นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ NEWBxSHADOW ของคุณ Bax นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมเข้าไปโหลดในเว็บไซต์ของเขานะครับ เพราะว่าจะเป็นการ support ผู้สร้างด้วยนะครับ โอเคครับ และในคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมแนะนำ add-on ไหนอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ